สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ มาร์ทนะครับ กับช่องกินกับยูครับ วันนี้เรามาอยู่กับเมนูซอยจุนะครับผมทานคู่กับน้ำจิ้มเพี้ยขมนะครับผม แซ่บๆเลยครับ เป็นเมนูที่ผมอยากอยากทานมานานแล้ว นี่ครับจะมีตับสดนะครับ มีสามสิบกลีบแล้วก็จะมีเนื้อนะครับ สุดยอดเลยครับดูความแดงของเนื้อครับ แล้วก็ทานคู่กับผักนะครับผมมาครับมาดูกันเลย มาครับขอลอง เนื้อ ดูชิ้น สุดยอดครับเพื่อนๆ มาครับ หวานมากครับเพื่อนๆนะครับมาลองตับ ดูความสดนะครับเพิ่งซื้อจากเขียงมาเมื่อเช้า อืม หวานมาก นะครับที่ขาดไม่ได้นะครับข้าวเหนียวนะครับผมร้อนๆเลยครับ แหมกระติบเบลเลอร์เลยครับผม ครับ แซ่บๆเลยครับเพื่อนๆ อืม อร่อย นี่นะครับลองสามสิบกลีบ อร่อย อร่อยมากครับ ตับหวานมากครับเพื่อนๆสดมาก มาครับผมมาลองจิ้มกับ วาซาบิบ้างนะครับ อืม หวาน สดมากๆครับเพื่อนๆ ครับผมก็หมดกันไปแล้วนะครับกับเมนูซอยจุนะครับผม โอ้เนื้อหวานมากๆเลยครับผมไปซื้อมาเมื่อเช้านะครับ มาครับมาดูกันต่อนะครับผมว่าคลิปหน้าผมจะมาทานอะไรให้เพื่อนๆรับชมอีกนะครับ ครับผมมาดูกันต่อนะครับผมว่าคลิปหน้าผมจะมาทานอะไรให้เพื่อนๆรับชมกันอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ <laughs> ง่วงกันเหรอ น่ารักจังเลย ไปครับผมขอตัวก่อนนะครับมุหลาน อุ้ยเก่งจังเลย บ๊ายบาย
หวานน่ารักอ่ะ